นี่นะครับเอางัวเพิ่นไปขายนะครับเพิ่นอยากขายงัวเพิ่นว่านะครับในห้อยมาให้งัวเพิ่นตัวละ6,000เพิ่นว่างัวผู้ปีกว่านะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากขุนไปขายเองอยากเอาไปล่องตลาดนะครับมื้อนี้ผมก็เลย ได้พาเพิ่นมานะครับพี่น้องครับ ในระยะเวลาที่เพิ่นเลี้ยงนะครับก็มีการขุนนะครับเพิ่นใส่อาหารหมักนะครับอาหารหมักนี่หลายๆคนก็สิเข้าใจว่ากินแล้วมันมีกลิ่นงัวอ้วนอยู่มันมีกลิ่นขี้เหม็นแมงวันหลายเพิ่นจัดการจังไดแน่นะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับ ข้อเพิ่นนี่ใส่อยู่ประจำนะครับพี่น้องครับเพราะว่าสังเกตเบิ่งนะครับเพิ่นคุยกับผมว่า
แม่นครับ
คันบ่ฉีดนะใส่ตัวงัวแมงวันก็ตอมงัวนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าฉีดนี่
แม่นครับ
แมงวันก็หายไปนะครับพี่น้องครับ
แม่น
นี่ครับพี่น้องเสี่ยอุดทำการแสดงแล้วครับพี่น้องครับเทลงไปเลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นใส่นะ
กลิ่นหอมครับ
กลิ่นหอมเนาะ
แม่นครับกลิ่นหอม
หอมติดไม้ติดมือบ่ต้องใส่หน้ากากนะครับ
แม่น
ใส่บ่เหมือนเฮาเก็บไว้นะเดี๋ยวเก็บไว้ในห้องบ่
เก็บไว้ในที่ร่มครับอย่าให้โดนแสงแดดครับ
อ๋อ ก็ฉีดพ่นตลอดได้ตลอดนี่ล่ะ
แม่นครับผมแต่ช่วงใดแมงวันหลายๆเขาก็ฉีดพ่น
อ๋อ
ทุกมื้อแหละครับ
โอ้ทุกมื้อ
ก็ประมาณ 3-4 มื้อไปแล้วมันก็สิเริ่ม
สิเริ่มบางเขา
บางลงครับ
จังถอยไปอีก
แม่นครับ
คันช่วงใดมาอีกเขาก็ฉีดอีก
แม่นครับ
ฉีดพ่นแล้วครับพี่น้อง นี่แหละ ฉีดพ่นนะครับแมลงวันนะครับพี่น้องครับ ดับกลิ่นนะครับ
กลิ่นหอมครับ เคล็ดลับเนาะครับนี่แหละครับประจำฟาร์มครับ
ครับ โอ้
ไมโครเบสครับ
ไมโครเบส
ช่วงใดที่ให้กินของหมักของพวกกากน้ำตาลพวกห้ำ มันก็จะมีแมงวันนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ
ครับ
ซอยได้ครับ
ซอยได้
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร